อันนี้รับทำกระจกอลูมิเนียมนะครับ นี่คือบานตู้เค้กอเมซอนกระจกสุญญากาศ เป็นอย่างนี้นะครับ ตู้เค้กเราก็รับนะครับ นี่เราก็ใส่ กระจกเข้าไปนะครับ อันนี้ ที่เสร็จแล้ว อันนี้คือบานใหญ่เป็นบานตู้เค้กอยู่นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษทำขึ้นเพื่อให้ FC ทุกคนที่ติดตามช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรม คลิปนี้จะเป็นคลิปการพยากรณ์เกี่ยวกับคนที่เกิดทุกข้างขึ้นทุกข้างแรมปี 2565 โดยอาจารย์จะใช้ไพ่สำรับกลางเปิดแค่ 3 ใบเท่านั้น เดี๋ยวเราไปรับชมคำพยากรณ์กันเลยค่ะ คลิปนี้สำหรับคนที่เกิดแรม8ค่ำนะคะ ในปี 2565 เดี๋ยวเราดูกันซิว่า จะได้เศียรอะไรแล้วก็ มีอะไรที่ต้องระวังหรือว่ามีอะไรดีบ้างอย่างนี้นะ เศียรที่ได้นะคะ เบอร์ 59 อันนี้เป็นเศียรของเสือแต่อันนี้อาจารย์ให้ นิยามหรือว่า เป็นสายพยานของเสือของพระแม่อุมานะคะ เพราะว่านี่วาดตีศูนย์ไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นเศียรปู่พิเภก เศียรพระแม่พันธุรัตน์ คนที่เกิด แรม 8 ค่ำในปี 2565 นี้นะคะ อาจจะ ได้มีการพบเจอพบเห็นสิ่งเหนือธรรมชาติสิ่งแปลกใหม่ หรือว่าอาจจะได้เข้ามาคลุกคลีเกี่ยวกับเรื่อง ผีผีสางๆเทวดา หรือเรื่องทางศาสตร์ดูดวงก็ได้ทางวิชาอาคมหรือการสักหรืออะไรพวกนี้นะคะ อาจจะได้เข้ามา สัมผัสกับเรื่องพวกนี้หรืออยู่ดีๆก็มีความชอบอยากไปสักอยากไปอะไรพวกนี้จะเกิดขึ้นในปี 65 นะคะ แต่ว่าสักมาก็โอเคปลอดภัยมีครูบาอาจารย์ดีนะ แต่ว่า พวกลองของอะไรพวกนี้ก็คืออย่าไปทำนะคะอย่าไปหาทำประมาณนี้ แต่ว่าถ้าจะศึกษาศาสตร์พวกนี้ก็สามารถศึกษาได้นะคะ ในพื้นดวงที่ดูจากหน้าไพ่3ใบนี้สามารถศึกษาศาสตร์นี้ได้เลยนะ หรือว่าใครอยากเรียนโหราศาสตร์อะไรก็ได้ มันจะมาทุกเรื่องนี้ทั้งปีอาจจะมีไอเดียว่าโอ้ฉันเปิดดูดวงดีกว่า ฉันไปเรียนดูดวงแล้วมาทำอาชีพอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ เราก็จะได้ไปสถานที่แปลกๆหรือว่าสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปร่วมงานประเพณีอะไรต่างๆนะตลอดในปีนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไป แล้วก็ให้ระวังเรื่อง ไม่ว่าคุณจะมีพาหนะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถอะไรก็ตามแต่นะคะจะไปไหนเดินทางไกลอะไรก็ตามแต่ให้คุณเช็คสภาพรถอะไรให้ดีนะอาจจะมีเรื่องระทึกขวัญมั่งเวลาเดินทางไกลแต่ว่าก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยให้อาราธนาพระก่อนออกบ้านนะคะสวดมนต์ไหว้พระนะในทุกครั้งที่ไปในปีนี้ แต่เหตุร้ายแรงไม่มีนะ จะมีเรื่องนะในปี65คนเกิดแรม8ค่ำจะมีเรื่องกระทบกระเทือนใจเกิดขึ้น อาจจะกระทบกระเทือนใจอย่างแรงนะคะสภาพจิตใจจะ ย่ำแย่เป็นบางช่วงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยถ้าเราสวดมนต์ไหว้พระเราจะกู้สภาพจิตที่ย่ำแย่กลับคืนมาได้เร็วมากนะเพราะว่าให้ระวังเรื่องความรัก เรื่องรักซ้อนเรื่องอะไรต่างๆนานาหรือว่าสิ่งอะไรที่แบบพัดภาคอ่ะมันจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดแรม8ค่ำนะแต่ก็พวกนี้สวดมนต์ไหว้พระไว้ก็จะดีขึ้น เร็วกว่าคนอื่นแล้วก็เรื่องการเงินของคนเกิดแรม8ค่ำเนี่ยจะโอเคนะคะ จะทำมาหากินก็จะคล่องหน่อยนึงอาจจะมีสะดุดบ้างอุปสรรคบ้างอันนั้นไม่พูดถึงนะเพราะว่ามันมีทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าในคนแรม8ค่ำจะโอเค กว่าในหลายๆข้างแรมอ่ะนะคะถือว่าจะมีโชคแล้วก็มีเฮงๆนะเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะส่วนเลขที่ถูกโฉลก นะเลขที่ถูกโฉลกกับคนแรม8ค่ำนะคะให้เน้นไปที่เลข8เลข5เลข6นะคะ3เลขนี้ นะอาจจะเป็นเลขถูกโฉลกหรือว่าเลขนำโชคนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์และให้มีเลขพวกนี้อยู่ในโทรศัพท์ก็ได้หรือถ้าใครมีอยู่ในบ้านเลขที่ก็ยิ่งดีนะคะ ก็อาจารย์ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็อวยพรให้ไม่ว่าจะคิดทำกิจการหรืออะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะขอให้ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าในพื้นดวงแรม8ค่ำดีมากค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับ FC คนไหนที่ไม่ทราบข้างขึ้นข้างแรมของตัวเองให้ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาใต้เมนต์นี้ได้นะเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะหาให้แล้วเขาก็จะส่งเป็นลิงก์คลิปไปให้นะคะแล้วก็เปิดดูได้ค่ะ